เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทย มานานกว่า สามสิบ ปี ก่อนวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ และภายหลังทรงเน้นย้ำแนวทางแก้ไข เพื่อให้รอดพ้น และสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้ของกระแสการเปลี่ยนของโลกในยุคโลกาภิวัตน์ และเพื่อเป็นแนวทางการดำรงอยู่และการปฏิบัติตนของประชาชนทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ชุมชน ภาครัฐและเอกชน ทั้งด้านการพัฒนาและการบริหารประเทศ บนพื้นฐานทางสายกลาง นั่นคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ใช้ความรู้ ความรอบคอบและคุณธรรม ประกอบการวางแผนการตัดสินใจและการกระทำ ในหลายปีที่ผ่านมา การทำการเกษตรของประเทศไทย มีการปรับตัวเพื่อรักษาสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การสนองต่อผู้บริโภคที่ต้องการอาหารปลอดภัย การลดต้นทุนการผลิต และสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน กลุ่มชาวนาที่ปลูกข้าวอินทรีย์จังหวัดยโสธร ภายใต้แกนนำของพ่อวิจิตรบุญสูงเป็นตัวอย่างของเกษตรกรที่ประสบปัญหาการขายข้าวอินทรีย์ไม่ได้ราคามาหลายปี สาเหตุสำคัญมาจากปริมาณข้าวที่ออกสู่ตลาด มีมากกว่าความต้องการซื้อ ประกอบกับผู้บริโภคไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นข้าวอินทรีย์จริงหรือไม่ ปัญหาและข้อจำกัดเหล่านี้ ได้นำมาพูดคุยกันในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ที่สถาบันวิชาการด้านสหกรณ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในที่สุดก็เกิดสิ่งที่ท้าทายในการแก้ไขปัญหา จึงได้ดำเนินการโครงการข้าวคุณธรรม อันเป็นกระบวนการเชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตร ในการเชื่อมร้อยห่วงโซ่อุปทาน เพื่อนำข้าวอินทรีย์ภายใต้ตราสินค้าข้าวคุณธรรม จากชาวนาถึงมือผู้บริโภค โดยมุ่งหวังที่จะสร้างพันธมิตร เพื่อสร้างระบบการผลิตและการค้าข้าวอย่างเที่ยงธรรม การดำเนินการเริ่มต้นจากการกำหนดดูเงื่อนไขการปลูกข้าวของชาวนาที่เข้าร่วมโครงการ ว่าจะถือศีลห้าและลดอบายมุขสามประการ คือไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้า และไม่เล่นการพนัน ข้าวคุณธรรมในปีการผลิตจำหน่ายโดยชุมชนสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัดจำนวน เจ็ดสิบสอง ตัน ในราคากิโลกรัมละ สิบบาทห้าสิบสตางค์ การสร้างตราสินค้าข้าวคุณธรรม โครงการได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตร กลุ่มบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด และบริษัทสยามพารากอนรีเทลจำกัด จัดทำโครงการส่งเสริมการขาย โครงการ หนึ่งล้านบาทเพื่อใหม่สร้างบุญ มหากุศลอันยิ่งใหญ่ร่วมกับบริษัทการบินไทย นับได้ว่าการดำเนินการเชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตร เพื่อจะนำข้าวคุณธรรมจากมือผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง กล่าวคือ ข้าวคุณธรรมเริ่มได้รับความสนใจจากผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อในตลาดบน ผลที่ได้รับจากโครงการเครือข่ายคุณค่าข้าวคุณธรรม กระบวนการผลิตข้าวคุณธรรม จะเป็นสินค้าเชื่อมคุณค่าของคนมีคุณธรรม ความร่วมมือพัฒนาห่วงโซ่อุปทานข้าวอินทรีย์ ก่อเกิดข้าวคุณธรรมทั้งชาวนา ผู้ประกอบการในห่วงโซ่อุปทาน และผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรม และเป็นการสร้างจิตวิญญาณความร่วมมือ สถาบันวิชาการด้านสหกรณ์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สร้างเครือข่ายพันธมิตรกับเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด บริษัทสยามพารากอน จัดหาตลาดจำหน่ายข้าวคุณธรรมให้กับผู้บริโภคของครัวบริษัทการบินไทย ทั้งยังช่วยให้เกษตรกรจากทุกคนที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมสร้างสรรค์สังคมเป็นสุข ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยเส้นทางที่ยาวไกล สถาบันวิชาการด้านสหกรณ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิธรรมะร่วมใจ จะร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินการเครือข่ายข้าวคุณธรรม เพื่อให้เกิดคุณค่าแก่พื้นนาของชาวนาคุณธรรม ให้ขยายตัวไปในวงกว้าง ไปสู่ชาวนากลุ่มอื่น ที่จะพัฒนาไปสู่ระบบการผลิตและการค้าอย่างเที่ยงธรรม ในปีที่สองของโครงการข้าวคุณธรรม ชาวนาคุณธรรมได้สร้างปฏิญญาร่วมกัน โดยจะนำประสบการณ์จากปีแรกมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อใช้พรจากฟ้านำพาไปสู่สังคมเป็นสุขอย่างยั่งยืน